ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้วันที่ 11 เดือน 5 2566 ครับท่านผู้ชมครับ ยังคงต่อเนื่องกับราคาวันนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเสนอแล้วก็ให้นำเสนอ หรือคอมเมนต์เข้ามาทักทายกัน คุณน้าหนึ่งท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาบอกให้แจ้งกับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่ด้วยนะครับ ที่จะขายทุเรียนก็ขอให้ทราบว่า ทุเรียนนะครับเมื่อเวลาไปรับมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีราคาเอ้ยไม่ใช่มีราคามีน้ำหนักที่ลดลงจากที่เราซื้อนะครับ เพราะว่าทุเรียนมันได้สุกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่คอมเมนต์เข้ามา ผมเองก็ยังไม่ได้แจ้งไปบ้างแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็อยากจะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ น้ำหนักลดลงนะครับ ตามวันและเวลานะครับ ของประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับผมมีอะไรก็แจ้งกล่าวเข้ามานะครับ บอกพ่อแม่พี่น้องเรานะครับมูซันคิงวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดมินด้วยนะครับ AB 200 นะครับ C 100ทางด้านชนี AB 120 นะครับ แล้วก็เกรด C 80 D 50 นะครับก้านยาวนะครับวันนี้ ABC AB 170 นะครับ C 130 แล้วก็ D 95 นะครับพวงมณี AB 165 ครับ C 125 ส่วน D 100 นะครับ กระดุม AB 110 ถึง 120 นะครับ C 80 แล้วก็ D 60 นะครับ โอฉีครับ AB 235 นะครับ C 105 แล้วก็ D 85 ครับ ส่วนหมอนทองวันนี้AB 185 190 นะครับ ABC 180 185 นะครับ แล้วแต่ใครต้องการของก็จะโยนราคากันนะครับ ตามที่เห็นมาวันนี้นะครับ เยอะเลยนะครับ C 140 ครับ D 130 ครับ นี่คือราคาทุเรียนนะครับของวันที่ 11 เดือน 5 นะครับ 2566 นะครับ ที่มีการรับซื้อกันมากที่สุดในโซนจันทบุรีระยองนะครับภาคตะวันออกนะครับ ส่วนอุตรดิตถ์ออกแล้วนะครับ อยากทราบราคานะครับ เดี๋ยวให้พี่ๆน้าๆนะครับ ลองดูราคาให้หน่อยนะครับ อุตรดิตถ์รวมไปถึงภาคอีสานเราด้วยนะครับ ที่ทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ ผมอย่าเจ็บอย่าจน มีบรรยากาศฝนตกนะครับ ทุกหลาย ๆ พื้นที่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ ขอบคุณพี่ชายขอบคุณน้าๆนะครับ ที่ส่งข้อมูลให้นะครับ เป็นราคาที่มีการรับซื้อมากที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลงเป็นแผงรับซื้อพ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ลาไปก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวรีบไปครับ สวัสดีครับ